สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการถอดสมองนะครับ episode หนึ่งนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับม่อนนะครับ
ครับผมมีคนนึงครับอานัทครับ
ครับ แล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับคุณอานัทครับ
Alice in Borderland ครับผม
นะครับซึ่ง Alice in Borderland เนี่ยเป็นฉบับซีรีส์ที่เพิ่งเข้า Netflix มาได้วันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเอ่อซีรีส์ที่ยังติด top สิบ อยู่ครับ จากวันที่เราอัดรายการกันนะครับ ก็ต้อง
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ย Alice in Borderland เนี่ยก่อนจะมาเป็นซีรีส์นะครับ เคยเป็นมังงะมาก่อนนะครับ ซึ่งผู้เขียนนะครับ อาจารย์ฮาโรอาโซเนี่ยครับ เคยเขียนและตีพิมพ์นะครับ ครั้งแรกในโชนินจัมป์ซันเดย์ซูเปอร์ในเดือนธันวาคม สองพันสิบ นะครับ เรื่องนี้เคยมีแอนิเมชันทั้งหมดนะครับ สาม ตอนนะครับ ก็คือเป็นเหมือนอนิเมะนั่นแหละ สาม ตอนนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ ฮะ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ อาจารย์แกได้กลับมาเขียนใหม่แล้วครับ เป็นภาค Alice in Borderland Retire นะครับ ซึ่งตอนนี้มีประมาณกี่ตอนครับคุณนานะครับ
เป็นแปดตอนครับผม
โอ้ใช่ฮะ ก็สามารถที่จะตามหาอ่านกันได้นะครับ แต่ต้องจะรวมเล่มไหม จะเข้าไทยไหม อันนี้ต้องรอลุ้นกันไปนะครับ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นของไทยนี่ก็ออกมาครบแล้วนะสิบแปดเล่ม
ครับ อันนี้หมายถึงภาคหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ ต้องบอกเกริ่นๆก่อนเลยว่า Alice in Borderland เนี่ย เอ่อ เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ เอ่อ การเอาชีวิตรอดในดินแดนมรณะนะฮะ ก็คือคุณจะต้องไปอยู่ที่ที่โลก โลกที่แบบอยู่ดีๆคนก็หายไปกันหมดเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องไปเล่นเกมเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค เกริ่นกันมาพอสมควรแล้วฮะ เราไปทำความรู้จักตัวละครกันเลยดีกว่า
คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพระเอกของเราอลิสครับอลิสเป็นเด็กหนุ่มที่ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับไม่ได้มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเอ่อวันๆตื่นมาไม่ทำอะไรครับเล่นเกมเกาะพ่อเกาะครอบครัวกินไปวันๆนะครับจน จนที่เขาเข้ามาอยู่ในดินแดนมรณะนะครับก็ทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเองก็อยากมีชีวิตแล้วก็อยู่รอดไปจนออกไปจากดินแดนแห่งนี้ได้ครับผม
ใช่ครับ คือในฉบับซีรีส์นะครับ เขาตีความออกมาว่าอลิสเนี่ยจะเป็นวัย เอ่อ เหมือนวัยที่ต้องหางานทำแล้ว เรียนจบแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็แบบเหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรนะ แต่ในฉบับมังงะเนี่ย อลิสและเพื่อนๆของเขาเนี่ยฮะ ก็จะเป็นวัยนักวัยเรียนอยู่นะครับ ซึ่งก็แบบว่าน้องอลิสจะมีน้องชายนะครับที่เก่งกว่าเขาจนพ่อเนี่ยเปรียบเอาเขาไปเปรียบเทียบอยู่บ่อยๆ จนทำให้เขาเหมือนเกิดความที่แบบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ในฉบับซีรีส์ดูไม่แคร์ไม่สนอะไรเลย
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วเราไปทำความรู้จักกับเพื่อนของเขากันเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับคนที่สองครับคารุบะเพื่อนของพระเอกนะครับผม
คารูเบะครับผมคุณอานัท
<laughs> เอาเป็นคารุเบะนะฮะ ก็เป็น ในกลุ่มทั้งสามคนนะครับคารุเบะเป็นคนที่พึ่งพาได้มากที่สุดนะครับดูเก่งเรื่องชกต่อยเขาดูแบบเป็นนักนักเลงหน่อยครับแต่จริงๆเขาก็รักเพื่อนของเขาทั้งสองคนมากเลยครับผม
นะครับเพราะในฉบับซีรีส์นะเขาเป็นคนที่ทำงาน แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบดูเหมือนแบบมีความที่แบบว่าพึ่งพาได้อย่างที่คุณอานัทบอกครับในฉบับมังงะก็เหมือนกันนะครับซึ่งในฉบับมังงะเนี่ยคือ เอ่อตัวคารูเบะเองจริงๆก็เป็นวัยเรียนนะฮะแต่คือเขาเลือกที่จะเรียนแล้วก็ไปเอ่อ ไปทำทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองหรือ เอ่อมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับผม
ในการหาเงินนะฮะ แล้วก็ดูเป็นคนที่พึ่งพาได้ที่สุดในกลุ่มนะครับซึ่งหลายๆคนก็คิดว่า เอ่อคารูเบะเนี่ยนายมันต้องเป็นที่พึ่งของฉันได้แน่ๆเลยอลิสนี่จะเป็นคนพูด ประมาณนั้นนะฮะ
โอเคครับคนต่อไปฮะเป็นโชตะครับผมเพื่อน เพื่อนสนิท แรกๆเลยก็ว่าได้ครับก่อนที่จะมารู้จักกับคารุเบะนะครับ
นะครับเป็นคน เป็นคนที่เอ่อ ที่ดูแบบเหมือนทำนองว่าเขาอะไม่ค่อยมีอะไรในชีวิตเท่าไหร่นะฮะซึ่งแบบ ปูมหลังของเขาในฉบับซีรีส์เนี่ยเป็นยังไงฮะคุณอนัท
ฉบับซีรีส์นะครับก็คือเขาเกริ่นมาว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่เคร่งศาสนามากๆอาจจะแบบแล้วก็แม่เขาเนี่ยเป็นคนเคร่งถึงขนาดที่ว่า บริจาคปัจจัยไปเยอะมากทำให้แบบ ทางบ้านเป็นหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผม
นะครับในแล้วในฉบับมังงะเป็นยังไงครับ มีความแตกต่างกันไหมฮะ
นั่นมาเป็นเหมือนกันครับก็คือไปกู้หนี้ยืมสินมาจนครอบครัวถึงขั้นแบบ ต้องต้องทำงานแลกเงินเพื่อชดใช้หนี้อย่างเงี้ยเลยฮะเหมือนกันคล้ายๆกันเลยครับ
ใช่ครับคือโชโตโชตะเนี่ยนะครับใน ฉบับซีรีส์เนี่ยตีความออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะแบบรวบรัดอะไรแบบนี้ เอ่อในฉบับมังงะเองตัวโชตะเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนทำนองว่าถ้าเอาจริงๆก็คือเหมือน เอ่อเขาจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระของคารูเบะกับอลิสอยู่เสมอนะฮะ มันทำให้เขามีความน้อยเนื้อต่ำใจ จนแบบถึงกับคิดที่เอ่อแบบว่าทิ้งเพื่อน อะไรแบบนี้ทิ้งในที่นี้อาจจะไม่ได้ทิ้งแบบทิ้งไปเลยนะครับแต่แบบเหมือนทำนองว่าเพราะฉันน่ะเป็นตัวถ่วงพวกนายเลยก็เลยแบบไปจากฉันดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยฮะคือแบบอย่าทิ้งฉันไปนะอะไรเงี้ย แล้วเรามารู้จักตัวละครคนต่อไปกันดีกว่าครับที่เพิ่งมาเจอกันในเกมและเป็นคนแรกที่เจอกับผู้พระเอกเลยนะ
ชิบุกิครับเขาเป็นพนักงานออฟฟิศที่หลงเข้ามาในดินแดนมรณะเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นคนแรกที่มาเจอกลุ่มอลิสกลุ่มพระเอกของเรานั่นเองและอธิบายให้พวก พระเอกเข้าใจว่าเกม เล่นยังไงและต้องเล่นเพื่ออะไร
โอเคครับน่าในส่วนของชิบุกินะฮะเอ่อตัวชิบุกิเองเนี่ยเป็นเอ่ออย่างที่คุณอานัทบอกมาต้นต้นต้นเอ่อเมื่อกี้นะฮะ ว่าเธอเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศที่หลุดเข้ามานะครับซึ่งในปูมหลังของ เอ่อในมังงะกับในฉบับซีรีส์เนี่ยตีความเอ่อคล้ายๆกันก็คือมาจากออฟฟิศเหมือนกันแต่
เป็นสาวออฟฟิศเหมือนกัน
แต่แต่แต่คือมีความหลังที่ทำให้เจ็บปวดอ่าต่างกันนิดนึง ซึ่งคุณต้องไปตามดูเองคุณแต่คุณชิบุกิเนี่ยเขาเนี่ยได้ผ่านการเล่นเกมมาแล้วเกมหนึ่งนะ ซึ่งในฉบับซีรีส์เนี่ยไม่มีให้ไม่มีให้ดู
อ่าไม่มีอธิบายว่ารูปเกมเป็นยังไง
ใช่ไม่มีให้ดูเลยว่ะ
ใช่
ใช่เพราะจริงๆในฉบับมังงะเนี่ยเขียนเลยว่าคุณชิบุกิเนี่ยเล่นเกมอะไรมาแล้วรอดมาได้ยังไง
ใช่ครับผม
โอเคครับไปคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
นะครับถึงนางเอกเราฮะ อุซังิ หญิงสาวครับผู้หลงรักในการปีนภูเขา ซึ่งก็ ติดมากับพ่อเนาะ ที่เรื่องในการชอบปีนภูเขานะครับ
ครับ
หลงเข้ามาในดินแดนมรณะเหมือนกันฮะแต่เธอเป็นคนที่มีความหวังว่าจะต้องมีชีวิตและรอดออกไปในจากดินแดนแห่งนี้ให้ได้
ใช่ครับซึ่งอูซังิเนี่ยเป็นเหมือน นางเอกแหละพูดตรงๆอ่ะคือคือนางเอกอะฮะ แล้วก็คือมาเจอกับอลิสนะฮะในเกมที่เหมือนเป็นเกมที่สองอะ เกมที่สองนะครับซึ่งตัวอุซังิเนี่ยก็มีความสามารถในการปีนเขาเอ่ออะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กนะฮะแบบเหมือนทำนองว่าแกอยู่กับพ่อแกมานานนะฮะความสามารถก็ติดมาด้วย
ใช่
ครับไปตัวละครต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับหนุ่มหัวขาวแล้วครับชิชิยะครับผม เป็นนักศึกษาแพทย์ที่ ดูเป็นแบบมีความลับเยอะนะคนนี้ เหมือน เขาทำตัวเหมือนเขารู้อะไรบางอย่างในดินแดนนี้ตลอดเวลาครับก็ฉลาดเป็นคนที่ฉลาดมากๆครับถึงขั้นที่พระเอก ไม่อยากเป็นศัตรูด้วยเลยคนนี้
นะครับในอิจิยะเนี่ยครับ เอ่อเขาเป็นคนที่ดูฉลาดมากถ้าใครๆหลายคนได้ดูซีรีส์ไปแล้วนะครับแบบเหมือนเขาเป็นคนที่ดูอวดฉลาดนะดูแบบบางทีก็ดูหน้าเหมือนไส้นะ
แต่เขาฉลาดจริงๆคนนี้
ใช่เขาฉลาดจริงๆนะผมว่าเขาเขาเป็นระดับนักศึกษาแพทย์เลยทีเดียว
ดันมะครับหรือชื่อในซีรีส์เขาใช้ชื่อแทนว่าคนขายหมวกนะครับ คนนี้เป็นคนสำคัญคือเป็นผู้ก่อตั้งชายหาดเป็นคนที่ มุ่งมั่นฮะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก และเป้าหมายของเขาก็คือการรวบรวมไพ่ให้ครบทุกใบตอนนี้ก็เป็นลำดับหนึ่งของชายหาดนะเพราะว่าเป็นเหมือนผู้ก่อตั้ง
ใช่ครับตัวดันมาเองเนี่ยในต้องยอมรับว่าในซีรีส์เนี่ยคัดออกมาได้ดีมากเลยครับซึ่งเป็นคนที่ดูแล้วแบบมีเป้าหมายมีเอ่อมีความมีเจตนารมณ์ที่ชัดเจน
มีความทะเยอทะยาน
ใช่มีความทะเยอทะยานเพราะว่าเหมือนอดีตก่อนที่เขาจะมาที่นี่เขาได้บอกว่าตัวเองเนี่ยไปเคยเป็น เอ่อบาร์โฮสอันดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งแบบโอ้การที่ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งได้นี่ก็ต้องถือว่าสุดยอดนะฮะซึ่งในฉบับมังงะเขาก็มีปูมหลังคล้ายๆกันครับเขาไม่ได้ดัดแปลงอะไรตรงนี้ของดันมะเท่าไหร่ ซึ่งตัวดันมะเองเนี่ยก็แบบมีบทที่เด่นแล้วก็ casting ที่ดีที่ได้ตัวละครที่ได้มาได้มาเห็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยผมว่าก็ทำให้หลายๆคนในอินได้ครับแต่ในฉบับมังงะก็จะเท่ไปอีกแบบ แต่ซีรีส์ก็ถือว่าเท่อีกแบบนะฮะซึ่งคนนี้เหมือนเคยเล่นเอ่ออะไรนะลงคาวซีโร่หรือเปล่า นะนะนึกแต่นึกชื่อไม่ออก
โอเคครับ อันครับ หรือในมังงะจะเขียนว่าแอนนะ ซึ่งในซีรีส์จะเรียกว่าอันครับ ซึ่งเรียกได้ทั้งสองแบบนะครับ เพราะว่าเขียนเหมือนกันก็คือ เอ เอ็น ครับ เธอนะครับเป็นอดีตหน่วยชันสูตรศพของกรมตำรวจครับผม
ซึ่งแบบเธอดูค่อนข้างที่จะฉลาดมากนะครับในเวอร์ชันซีรีส์นะครับซึ่งในมังงะเธอก็มีบทนะครับ ในเอ่อเกมบางเกมนะครับเธอเป็น เธอเป็นเหมือนเป็นคนเคลียร์เลยดีกว่า
ผู้นำเลย ผู้นำในการเคลียร์เกม
ใช่เธอเป็น ใช่ซึ่งถ้าให้พูดฉบับความแตกต่างกันคือในซีรีส์จะมีเกมหนึ่งนะฮะที่ในตอนอลิสเข้ามาชายหาดนะฮะ เธอพวกเธอเนี่ยได้นำตัวอลิสไปเพื่อไปทดสอบว่าเกมเกมเนี้ยจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งตัวอานเองเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วรู้แหละว่าวิธีเคลียร์เนี่ยมันมันยังไงมันง่ายมากเลยนะฮะในในเวอร์ชันในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยคือเขาจะพาพระเอกไปด้วยนะแต่ในเวอร์ชันของเอ่อมังงะเนี่ยจะไม่ไม่ได้พาพระเอกไปซึ่งอันจะเป็นคนเคลียร์เอ่อเควเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเกมเกมนั้นแล้วกันนะฮะใช่ซึ่งในระบบมังงะนี่ก็จะเป็นสาวแว่นนะฮะสาวแว่นหนา
แว่นดำแว่นดำเหมือนโคนัน
ใช่เออใช่ใช่ใช่ก็จะดูเหมือนกำอะไรไว้ตลอดเวลานะครับซึ่งในซีรีส์ก็หลายๆคนก็คงชอบหมออันกันนะฮะ <laughs> สำหรับคนที่ดูแล้ว
อ๋อโดยเฉพาะคุณม่อนด้วยใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับผมเอฟซี
อ๋อ
คุณหมออันนะฮะ
เอฟ ซี ครับโอเคครับ คนต่อไปฮะ คุยนะครับ พนักงานขายเสื้อผ้าเข้ามาตีสนิทกับพระเอกนะฮะ เพื่อจุดประสงค์บางอย่างของชิชิยะ ก็คือคนเนี้ยเขาจะอยู่กับชิชิยะมาก่อนนะ รู้สึกสนิทกันมากเลย แล้วเหมือนชิชิยะบอกว่าให้ไปตีสนิทกับพระเอกไว้เพื่ออะไรบางอย่าง ก็ไปติดตามกันดูครับผม
ใช่ฮะ ตามฉบับซีรีส์นี่ก็ถือว่าการคัดนักแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่เหมือนเอ่อในฉบับมังงะจะเป็นสาวเดดล็อกผิวเข้มหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเราไม่เห็นสี
ใช่ครับก็ดูเป็นสาวผิวเข้มอ่า
ใช่ดูเป็นสาวผิวเข้มอะไรอย่างนี้ก็แบบดูแบบน่าจะแบบเท่ๆนะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสาวเท่อะ
อ่าสาวเท่แต่ดูในซีรีส์ก็ถือว่าเท่ครับ
อ่า ใช่ครับในซีรีส์ก็ทำออกมาได้ดีครับ
ทำออกมาได้เท่มากเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ครับผม
ครับ
อาวุนิครับผม ก็อาวุนินะครับเคยเป็นทหารมาก่อนนะฮะ แล้วก็เป็นถึงอันดับสามในชายหาด ซึ่งอันดับสามในชายหาดนี่คือฉบับซีรีส์นะครับ จะแตกต่างกับฉบับมังงะที่ว่าอาวุนิจะเป็นอันดับสองถ้าเป็นในฉบับฉบับมังงะ
นะครับอังุนิเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทค่อนข้างที่จะเอ่อเด่นเลยก็ว่าได้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคู่อำนาจของ เอ่อดันมะเลยก็คือคนขายหมวกก็คือคนขายหมวกจะอยู่กันแบบเหมือนพี่น้องแต่ อังุนิเนี่ยจะเป็นคนที่คอยคุมกำลังที่แบบคนที่ใช้กำลังอะฮะอยู่กับหน่วยของเขา อะไรแบบนี้ในชายหาดนะฮะซึ่งสองคนนี้ก็จะอยู่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นตาช่างที่แบบ คอยอยู่ให้แบบความเท่าเทียมกันมันใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ค้ำจุนค้ำจุนชายหาดไม่ให้มีปัญหาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งอังุนิเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทค่อนข้างที่จะเด่นมากเลยนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยในเวอร์ชั่นมังงะกับในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยต่างกันอยู่นิดนึง
ใช่ครับ
ในที่นี้คือแผลที่ต่างของเขานะ
ใช่ครับก็คือถ้าในซีรีส์จะมีแผลเดียวเป็นรอยเดียวแต่ถ้ามังงะจะเป็นสามรอย
อ่าฮะ ใช่ใช่ครับแต่ใน ใช่แต่ถ้าเกิดจากอะไรนี้ไม่บอกแล้วนะฮะไปดูเอาเอง
ไปดูกันเอาเองนะครับ นิลกิครับ เป็น ลูกน้องของอาวุนินะเป็นชายที่ชอบใช้กำลัง และดูโรคจิตนิดๆแล้วก็ถนัดในการใช้ปืนครับผม
อ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบชอบรังแคคนอ่อนแอนะครับเหมือนถ้าโอ้โหเขาชอบใช้แบบใช้กำลังมากเลยอะไรเงี้ยแบบมันนี่เซมันนี่เซ อ่ะไม่อยากโดนมันนี่เซอย่างเงี้ยนะในโอ้โหฉบับซีรีส์นี่ต้องยอมรับว่า casting มาค่อนข้างดีนะครับซึ่งทำให้ตัวอ่านานิรากิเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อมีบทเด่นนะแล้วก็เล่นได้แบบหน้าหมันเขี้ยวสุดๆเลย ต้องบอกว่าคนที่เป็นเอ่อ live action นี่สุดยอดนะครับผมชมเลยว่านิรากินี่คือ
ใช่ครับในฉบับซีรีส์นี่ถือว่าแสดงดีมากครับคนนี้
อีกหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ดี
ลาดบอสครับเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดฮะ มีรอยสักเต็มตัว แล้วถนัดในการใช้ดาบ
นะครับ
ดาบซามูไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเป็นดาบ
น่าจะใช่ใช่ใช่เป็นดาบซามูไรนะฮะดาบญี่ปุ่น โอเคเอ่อตัวลาบอสเนี่ยหรือลาบอสึเนี่ย <laughs> ที่เอ่อเขียนนะลาโบสึเนี่ยฮะเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบก็จริงนะฮะแต่แบบถ้าใครขัดขืนเขานี่เขาฟันเลยนะ อ่าแล้วก็ ตัวลาสบอสเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่เด่นชัดนะฮะก็คือมีรอยสักทั่วตัวอย่างที่คุณอานัทบอกนะฮะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ใช้กำลังนะฮะ เป็นเป็นคนหนึ่ง
ก็เป็นลูกน้องของอาวีเหมือนกัน
ใช่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของอังุนอีกคนหนึ่งนะฮะอยู่กับเนี่ยนิรากินะฮะ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นมือซ้ายมือขวาเลย ทั้งสองคนทั้ง นิลากิแล้วก็ลาดบอสครับ
ตอนนี้เรามาพูดถึงเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่าฉบับซีรีส์กับฉบับมังงะเนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ ก็เป็นเกมที่หนึ่งนะฮะ หรือตอนแรกที่ผู้คนได้ดูกันในฉบับซีรีส์นะฮะ ก็ในฉบับซีรีส์จะเป็นเหมือน puzzle นะครับที่ให้หาทางออกจากห้องเอ่อตึกตึกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งครับที่มีประตูอยู่ แล้วก็ตาย ให้เลือกว่าจะผ่านประตูไหน ถ้าเลือกผิดก็จบชีวิตครับผมถ้าเลือกถูกก็ได้ไปต่อ
โอเคครับ ก็ในที่นี้นะฮะในฉบับมังงะเนี่ยจะเป็นเอ่อพระเอกเนี่ยได้เข้าไปในดินแดนมรณะวันแรกปุ๊บก็ได้หลุดเข้าไปเอ่อเหมือนในซีรีส์เลยไปเจอสถานที่ที่หนึ่งก็คือถ้าในซีรีส์เป็นตึกแต่ในฉบับมังงะจะเป็นศาลเจ้านะครับก็คือเกมที่พวกเขาเล่นก็คือ ซี เอ็ม ซี นะฮะซึ่ง ซี เอ็ม ซี เนี่ยก็จะมีคำถามอยู่ เป็นคำถามที่เป็นให้ตอบเป็นตัวเลขนะครับถ้าตอบผิดก็จะมีธนูไฟที่หักลบจากคำตอบอ่ะยิงออกมาใส่พวกเขานะครับก็คือถ้าสมมติคำตอบคือสามแต่คุณตอบว่าสองธนูก็จะยิงออกมาหนึ่งลูกถ้าคุณตอบว่าถ้าคุณตอบว่าสิบคำตอบมันคือสามลบออกกันก็คือเจ็ดนะฮะก็จะยิงออกมาใส่คุณเจ็ดลูกอะไรประมาณนี้นะฮะเกมที่สองครับเกมไล่จับครับก็ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมไล่จับที่บอกว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าตัวฆาตกรเนี่ยไม่ได้วิ่งมาแปะเรานะฮะแบบวิ่งแปะนะเป็นไม่ใช่นะฮะตัวตัวฆาตกรในเรื่องก็คือเอ่อเขาเนี่ยจะใช้ปืนเลยนะวิ่งยิงเลยเป็นแบบใช้แม็กเทนนะฮะซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ยิงแบบคนตายชิวๆเลยนะฮะซึ่งพระเอกเนี่ยได้ไปเล่นเกมนี้กับเพื่อนอีกคนนึงนะครับซึ่งก็คือคารุเบะนั่นเองคือเป็นการ
คารุเบะนะครับ
test ว่าเนี่ยในโลกใบเนี้ยเนี่ยมันมีเกมอะไรบ้างแล้วก็แบบเพื่อเตรียมพร้อมเกมถัดไปนะครับ
ก็เกมนี้นะครับกฎก็คือให้หา safe zone ในตึกเพื่อหยุดระเบิดให้ได้ก็คือทั้งตึกครับมีตั้งระเบิดไว้ให้หาห้องห้องนั้นเพื่อหยุดระเบิด
อืมครับผมแล้วถ้าเกิดนี้เอ่อคุณไม่เล่นแล้วคุณออกไปจากสถานที่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับคนที่เข้ามาเล่นเกมเราต้องเล่นครับถ้าสมมุติเดินออกจากบริเวณที่เป็นบริเวณการเล่นเกมก็จะโดนเชือดเลยทันที
อ๋อโอเคครับก็ก็ถือว่าในเวอร์ชันมังงะกับในเวอร์ชันซีรีส์นี่เอ่อดัดแปลงออกมาได้ค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่นะในซีรีส์เนี่ยทำออกมาได้ได้ดีนะครับให้แบบดีมากเลยคล้ายคล้ายคลึงเลยก็ว่าว่าเอ้ยถ้าบอกว่าคล้ายหรือเหมือนนะเหมือนเนาะ
คล้ายดีกว่า
อืม
เหมือนนี่คือเหมือนเป๊ะแต่ว่าคล้ายนี่คืออย่างน้อยก็โอเคอะคล้ายอะ
อ๋อ โอเคครับก็มันคล้ายตรงไหนฮะตรงนี้ถ้าดูง่ายๆแบบ basic basic แบบไม่ได้จับผิดแต่ว่ามันก็ยังคล้ายอยู่ก็คือต้นสาย
อ๋อก็คงเป็นสถานที่ในการเล่นเกมครับตึกเป็นรูปตัว L
อ่าอันนี้ในเวอร์ชันมังงะ
ใช่ครับบางอาจจะเป็นรูปตัว L ครับแต่ว่าถ้าในซีรีส์จะมองเห็นเป็นตัว T นิดนึงอ่าจะมีทางให้เดินจาก
อ๋อ โอเคครับ
โซนด้านหน้าเข้าไป
อย่างนี้ฆาตกรก็ได้เปรียบมากเลยครับโอ้โหเพราะว่าเห็นเป็นรูปตัว L นี่คือแบบยิงได้ตั้งแต่ชั้นบนยันชั้นล่างเลย
ใช่ครับผม
โอ้ค่อนข้างโกงนะฮะโอเค
สามเกมซ่อนแอบเกมนี้เป็นไงครับคุณม่อนครับ
อ่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็นซ่อนแอบที่แปลกมากนะฮะคือ เขาเนี่ยจะให้คนหนึ่งคนหนึ่งนะครับใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากหรือแว่นตาเนี่ยที่ทำให้มองเอ่อฝั่งคนที่มองสบตากันนะครับจะถูกส่งทอดความเป็นหมาป่าให้นะฮะก็คือหมาป่าเกมนี้จะมีคนเดียว ก็คือต้องวิ่งไล่จับแกะในที่นี้คือ ในที่นี้คือแบบเหมือนเกมซ่อนหาปกติครับแต่ถ้าเกิดมีการ eye contact กันปุ๊บการเป็นหมาป่าจะถูกส่งต่อนะครับซึ่งเกมเกมนี้คือปกติแล้วอะถ้าคนที่คนที่เป็นหมาป่าหลายๆคนก็คิดว่าหมาป่าต้องตายใช่ไหมแต่จริงๆหมาป่าคือต้องรอด โอ้โหแล้วมันซ่อนแอบยังไงวะใช่ไหม
ก็กลับกันครับระหว่างที่ ในจินตนาการเราเราอาจจะว่าหมาป่าเป็นคนล่าแกะ แต่ในเกมนี้ครับกลับกันแกะต้องเป็นคนล่าหมาป่าครับเพื่อให้ได้ ตำแหน่งหมาป่ามา
ใช่เพื่อที่ต้องการจะอยู่รอดนะครับ
เพื่อจะอยู่รอดครับ
ต้องบอกเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็มาในช่วงต้นๆของเรื่องนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ เอ่อมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับก็คือเจ็ดนะฮะแล้วเป็นประเภทเกมที่โหดใช้เล่นแล้ว
โหดที่สุดในบรรดาสี่หน้าด้วย
ครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นกับจิตใจมนุษย์แล้วก็ เอ่อเป็นเกมจิตวิทยาครับซึ่งแบบหลอกให้คนทำร้ายกันเองหรือฆ่ากันเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ในฉบับซีรีส์นะครับก็จะเห็น ฉากจบ ว่าพระเอก เป็นยังไง หรือว่าเพื่อนๆเขาเป็นยังไงแต่ในฉบับมังงะครับที่แตกต่างกับฉบับซีรีส์
ครับ
ตรงมังงะมีรางวัลให้ด้วย
ใช่รางวัลแก่ผู้ชนะนะครับสำหรับเกมเกมนี้หรือพระเอกจะมีทางออกยังไงต้องไปติดตามนะฮะผมว่าเรื่องนี้ไม่ควรพลาดและตอนนี้ก็ไม่ควรพลาดด้วย
ใช่ครับก็ ใช่ครับ ใช่ซึ่งในมังงะนี่ผมอยากให้พวกคุณเห็นรางวัลนั้นเหลือเกิน
แล้วก็
ว่ามันจะดีขนาดไหน
อ่านให้จบด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเคครับเกมถัดมานะครับ เกมวิ่งมาราธอนนะครับ โหเกมนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกซีนหนึ่งที่ค่อนข้างน่า เอ่อประทับใจ นะในซีรีส์ นะครับซึ่งเขาได้ดัดแปลงออกมาจากในฉบับมังงะคือในซีรีส์เนี่ย ผมบอกว่าเขาก็ปรับปรับดัดแปลงออกมาค่อนข้างดีนะ แต่ผมว่ามันยังขาดจุดพีคของมังงะไป
ใช่ครับซึ่ง มังงะ เอาง่ายเลยดุเดือดมากกว่านี้
ใช่ครับ มังงะนี่ดูเดือดมากๆเลยครับเกมวิ่งมาราธอน
อุปสรรคเยอะมาก
ใช่ก็ในฉบับซีรีส์ถ้าเกิดใครดูแล้วก็ จะเห็นว่าเอ่อพระเอกเนี่ยมาเล่นเกมนี้นะครับแต่ในฉบับมังงะเนี่ยพระเอกไม่มาเล่นเกมนี้นะจะเป็นคนอื่นแทนแล้วก็จะมีบทคนอื่นก็จะมีบทที่ค่อนข้างที่จะเด่นขึ้นมาแต่สุดท้ายก็นะ
อ่าไม่ได้เล่นใช่ครับ
ก็ต้องไปติดตามกันเองนะฮะว่ามันจะจบยังไงแล้วก็มีความพีคของตอนนี้ยังไงนะฮะ เกมหลอดไฟนะฮะหรือว่าเกมที่ให้เดาว่าหลอดไฟเนี่ย มันอันไหนจะติดนะครับซึ่ง
สวิตช์ไหนเป็นสวิตช์ที่เปิดไฟอันนั้น
ใช่ครับซึ่งในเกมเกมเนี้ยก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งที่มีน้ำเนี่ยไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่ติดกันมีประตูคอยกั้นอยู่ ซึ่งในห้องที่ติดกันนี้จะมีหลอดไฟอยู่นะฮะหนึ่งหลอดนะครับ ส่วนในห้องที่พระเอกอยู่ก็จะมี สวิตช์สามตัวนะครับ ให้เดาว่าสวิตช์ไหนเนี่ยเป็นสวิตช์ที่เปิดไฟนะครับ ถ้าเดาถูกเนี่ยเกมก็จะเคลียร์นะครับ แต่ถ้าเดาผิดนี่ก็คือ น่าจะตายหมู่นะ
ก็ไม่สามารถหาทางออกไปได้อีกต่อไป
ใช่ครับ เพราะน้ำที่ขังขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีไฟฟ้าอยู่รอบๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า
แตะถึง
ขึ้น เมื่อไหร่ก็
ก็โดนช็อต
ก็นะครับตายหมู่เลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่ยากนะเหมือนเท่าไหร่นะฮะข้าวหลามตัดสี่หรือเปล่าครับ
น่าจะสี สีขาวหลามตัด
เป็นเกมที่ต้องใช้ระดับความคิดนิดนึง ซึ่งตัวข้าวหลามตัดเนี่ยเป็นเกมที่ต้องใช้สติปัญญาค่อนข้าง ที่จะเยอะ
เฉียบแหลม
ใช่ต้องค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ซึ่งในฉบับมังงะเนี่ย ตัวพระเอกก็ไม่ได้มาเล่นเกมนี้นะครับ เหมือนกับเกมวิ่งมาราธอนครับ ซึ่งเกมเกมนี้ก็ มันเป็นเหมือน side quest side <laughs> story ของมังงะมากกว่า
ใช่ครับผม
ซึ่งหลายๆเกมที่มังงะมี ก็ไม่ได้เอาเข้ามา ซึ่งซึ่งผมคิดว่าเนี่ยคุณคนไปตามอ่านนะ
ใช่
อะไรประมาณนี้ส่วนเกมหลอดไฟเนี่ยมันก็ก็ยังมีในฉบับ ซีรีส์ให้เราได้เห็นกัน แล้วก็แบบกลายมาเป็นแบบต้องเอามาทดสอบพระเอกในการเข้าบีชนะฮะ ล่าแม่มดครับ เกมสุดท้าย เดือดมากครับเกมนี้ ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเป็นเกมความยากระดับ
สิบดาว ก็คือยากที่สุดและหมวด
ใช่ โพแดง
โพแดงก็คือจิตวิทยาที่ถือว่ายากที่สุดเหมือนกัน
ใช่ครับ จิตวิทยานี่คือยากที่สุดในบรรดาเอ่อเอ่อในบรรดา
หน้าไพ่ทั้งสี่
หน้าไพ่ทั้งสี่นะครับ ซึ่งเอ่อปูยูดีโพมานี่นะครับ ไม่ให้ทันตั้งตัวเลยครับ ในฉบับซีรีส์นี่ค่อนข้างที่จะให้เกียรติมังงะมากๆ ในการปรับที่ค่อนข้างที่จะแบบ ถ้าพูดคือน้อยมาก น้อยน้อยในที่นี้คือไม่ค่อยปรับอะไร แล้วก็ให้เกียรติฉบับมังงะได้แบบดีมากเลยนะครับ
ครับผม
หลายๆคนนี่คือ โอ้โห พอรู้คำตอบแล้วนี่คือ โอ้โห มันใช่เหรอวะ เฮ้ย อะไรแบบเนี้ย โอ้โห ซึ่งบอกเลยว่า หลังจากจบแม่มดเนี่ย ก็ไปเป็น next stage ต่อนะ ถ้าเกิดอันนี้ไม่ได้สปอยนะ แต่คือมันยังมีต่อแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดคนที่แบบยังกระหายในเกมนะฮะ หรือแบบคนดูที่แบบดูแล้วแบบกระหายนะครับ ผมแนะนำว่าไปอ่านมังงะนะ มังงะนี่คือกว่าจะไปถึงแม่มดกว่าจะจบภาคบีสเป็น next stage นี่คือคุณจะได้เห็นเกมอะไรที่มันแปลกๆอีกเยอะอะ
ครับก็ คนสนิทผมหลายๆคนก็หลังจากดูซีรีส์นี้ปุ๊บก็ไปหามังงะอ่านทันทีเลยนะ
นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าสนุกมาก
ใช่ฮะ
ใช่ครับก็ใครที่ยังไม่ได้อ่านนะครับลองผมแนะนำครับผมเพราะว่า ถือเป็นมังงะขึ้นขึ้นหิ้งมังงะหนึ่งเหมือนกันในใจผมนะ
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มาเอ่อรีวิวหรือว่าแบบเกริ่นๆเปรยๆหรือเปรียบเทียบนิดหน่อยกับเวอร์ชั่นมังงะกับเวอร์ชั่นซีรีส์ที่
อ่า ซีรีส์ใน Netflix ครับผม
ใช่ครับที่เราแบบว่าเราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้แบบลองหาอ่านกันดูนะครับแล้วสำหรับฉบับเอ่อมังงะนี่คือห้ามพลาดนะฮะซึ่งในไทยตอนนี้ ผม เนี่ยเออวันนั้นเหมือนจะไปเปิดหาในเน็ตนะว่าผมอยากจองมากเลย โอ้โหหมดครับ หมดครับหมดเร็วมากครับ
ผมจะเป็นเรื่องปกตินะครับที่ถ้ามีกระแสหน่อยก็คนหาซื้อเติมครับ
ครับแต่ดีนะที่คุณอานัทเนี่ยมีตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่มสุดท้ายนะซึ่งผมแบบได้อ่านมาเรียบร้อยแล้ว
โอเค
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับเอ่อ Alice in Borderland ในฉบับซีรีส์และฉบับมังงะที่พวกเรานำมาเสนอนะครับ วันนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอิ่มเอมใจกับผลงานที่เราได้ทำมานะฮะและถ้าหากว่า ใครเนี่ยเอ่อ
ชื่นชอบ
อยากให้ ใช่ชื่นชอบหรือว่าอยากให้เราทำ เอ่ออธิบายส่วนของเกมหรือสปอยอย่างเงี้ยอ่ะพอได้นะ
ใช่ก็กดไลค์
อ่า กดไลค์
กด Subscribe ไว้
ใช่ กดให้หน่อยนะ สนับสนุนพวกเรานะ ค่าข้าวสำหรับปีนี้นี่ สำหรับใครที่นะ ออกไปเสี่ยงกับเกมท้าทายชีวิตอย่างเกมโควิดนะฮะ ก็ ช่วยรักษาตัวเองด้วยนะครับ ตรงนี้
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับกับ ล้างสมอง
ถอดสมองครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ แล้วพบกันใหม่แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ